ตอนนี้เราอยู่ที่
Ice Magic เย้
คนนี้อยู่เราอยู่ที่
อยู่ที่ซัปโปโรค่ะ
อ่ะแข่งกันใครวิ่งถึงก่อน โอเค ไปแล้ว
ค่ะคนที่สามทะลุถึงคนที่หนึ่ง ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วอ่ะ ปากแข็งมาก
ปากแข็งคุณเป็นคนปากแข็งเหรอ
หนาวอ่ะ ใช่ เอาเลยมาตบเร็ว
โอ้ย
ลูกเห็บค่ะ นี่ มันไม่ใช่ข้าวสารค่ะ นี่มันข้าวสาร
เราติดแอร์ค่ะ มันเลยหนาวตลอดเลย แล้วก็ข้างบนนะคะนั่นมันคือแบบ rooftop นะคะอ่ะถ้าเกิดแบบอยากจะปาร์ตี้ก็ขึ้น rooftop กันข้างบนเลย
ทุบทุบได้ไหมทุบได้เนอะ ทุบให้หยุดครบสองชั่วโมงแล้วก็จะรู้สึกมือชาเท้าชาปากชาหน้าชาค่ะ
ชาชัก
ช้าช้าช้า
Hey Momster
เกิดอะไรขึ้นทำไมใส่ชุดหนากันขนาดเนี้ย
โอ้นั่นน่ะสินี่ประเทศไทยมันจะห้าสิบองศาแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะขีดเด้อ
ก็แบบวันนี้เราจะพามาแบบหนาว เคยเจอไหมกรุงเทพลบสิบห้าองศา
อ๋อ ไม่เคย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ไหน Ice Magic ค่ะ อ่า
ที่แน่คือพวกเราสองคนคือ
Hey Momsters มามา
เฮ้ย
มาดูล็อกเกอร์นะคะนี่
ก่อนที่เราจะใช้ล็อกเกอร์หนึ่งร้อยบาทนะคะต้องถ้าใครไม่ใช้ก็ไม่เสียตังค์เพิ่มเนาะอันนี้จะให้ดูค่ะอย่างวันนี้เราได้เบอร์นี้นะคะตึ๊ด
เอาไม่เปิด
ไม่ออกค่ะ ออกแล้วนี่ไซส์ประมาณนี้ค่ะก็อย่าพกอะไรมาเยอะ เราอยู่กันที่
ซัปโปโรค่ะ
พี่คะแผนกล้องอยู่ที่ป้ายค่ะภาษาไทยล้วนๆตอนนี้เราอยู่กันที่ Ice Magic ค่ะอยู่ในกรุงเทพ
ถนนราชดำริที่ไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็สามารถมาได้ที่
เออ เออ
Ice Magic Land ได้ เราจะมีถึงแค่กรกฎาคมนี้
ใช่แค่กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะต้องบอกก่อนที่นี่ที่ไม่ใหญ่นะแต่ว่าเครื่องเล่นคือดีงามมากคือถามว่าคุ้มไหมต้องมาค่ะเพราะว่า โบเนี่ยเขามารอบที่สองแล้วถ้าไม่คุ้มจริงเราไม่มาซ้ำเนาะอยากจะให้จองกันผ่านออนไลน์เดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ code ให้ตรงนี้นะคะแล้วก็ มีให้เลือกแบบเป็นบัตรครอบครัวบัตรเดี่ยวหรือบัตรเป็นคู่นะคะแนะนำว่าจองออนไลน์เพราะซื้อหน้างานแพงกว่าค่ะนี่ค่ะนี่นี่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเราจะมาเล่นกัน
Okay.
สีชมพูเนาะ อ่ะเดี๋ยว before นะคะ รอดู after มีฉันชนะ ดูป้าป้าเขาไปไม่มาแล้วป้าระวัง ไปแล้
ว อันนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ นอนไปสบายๆ เย้ แท้ทรูหมดรอบค่ะ ชิวๆค่ะ
อันนี้บอกก่อนไม่เหมาะสำหรับคนนะไม่หูไม่เท่ากันก็จะแบบงงๆ
เอ๊ะคนพูดเท่ากันว่าน้ำอ่ะเดินตรงไหมเดินตรงไหมอะอะไรยังไงยังไง
เออ
ใครถึงก่อนชนะ
จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะน้ำแข็งใสไหมคะ สงสารน้องโอ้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 เย้
คนมาก็คือพ่อจากปอมก็คือ
อ่ะอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้า
ไอ้
อ่า
ขอบคุณนะ ทำเจอ อันนี้เอาแค่นี้พอก็ได้มันยาก
อ่าไปแล้วค่ะโถ
เป็นคนเดียวสิ
พอแล้ว mission ต่อไปเราจะไม่แพ้ค่ะ
ตอนนี้พูดไม่ได้แล้วอ่ะปากแข็งมาก
ตอนนี้เราต้องลากไป ปากแข็งใช่ไหมปากแข็ง
หนาวอ่ะ
คุณเป็นคนปากแข็งเหรอ
ใช่เอาเลยมาตบเร็ว
โอ้ยคุณเป็นคนปากแข็งนี่เองอันใหญ่นั่งได้สองคนนะคะอันนี้อันเล็กไปคนเดียวเนาะ อ่ะคราวนี้เราก็ดูกันว่าใครแข็งแรงเนาะอ่ะแข่งกันใครวิ่งถึงก่อนโอเคไปแล้ว
เริ่มเก่งนะ ไปในลูกมือได้นะ เออจ้างเราด้วยนะ ทุกคนเตรียมพร้อมนะแก
ขอเสียงวัยรุ่นหน่อยค่ะ
ฮัลโหลไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
พร้อม
ว้า
พร้อม อ่ะเป็นไรคะเนี่ย
สวยเกินไปค่ะ
โอ้ตึงอ่ะเราจะพามาดูตรงนี้นะคะว่าระหว่างเรา cool down เนาะข้างในมันเย็นพามาดูข้างนอกมีอะไรบ้างนะคะตรงนี้นะคะคือแผนก first aid ค่ะอ่ามี เอ อี ดี ด้วยนะจะบอกว่าเวลาสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาต้องมีการปั๊มหัวใจแล้วเราไม่มีทักษะทางด้าน ซี พี อาร์ นะคะ เอ อี ดี เนี่ยเป็นเครื่องกระตุ้นหัวใจแบบไฟฟ้าค่ะใครเจ็บเล็กเจ็บน้อยมีหมดเลยนะคะ ICE Magic เขาก็จะมีเห็นไหมคะทีมงานแบบมืออาชีพทางด้านพยาบาลนะคะประจำอยู่ที่นี่ด้วยอันนี้นะคะก็คือถ้าเรารู้สึกหนาวเนาะอันนี้ก็ปิดตามจุดต่างๆเพื่อให้เรามีเกิดความอุ่นได้นะจะบอกว่าที่นี่มีใครอยากเล่นสกีเขาจะมีเป็น private นะเหมือนมันจะเหมือนจะต้องมีการจองอะค่ะเดี๋ยวถามพี่เขาก็ได้พี่คะอันนี้พวกเล่นสโนว์บอร์ดสกีนี่ต้องจองล่วงหน้าไหมคะ
อ่าไม่ต้องจอง
อ๋อไม่ต้องจองล่วงแล้วคิดค่าบริการยังไงอะคะ
ค่าบริการตามนี้เลยจ้ะ
อ่าค่าบริการอ๋อเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเหรอคะ
ใช่ครับหนึ่งต่อหนึ่งจะเป็น
อ่ะ สำหรับใครอยากจะไปเล่นแบบที่ต่างประเทศอยากจะทดลองก่อนไปที่นู่นจะได้แบบพร้อมเล่นเลยก็จองได้นี่นี่นะคะลายค่ะอุปกรณ์ ไม่รู้จักเลยสักอันแต่ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้นะ มีของเด็กด้วยไหมคะ อ๋อมีกี่ขวบคะก็คือเด็กๆมาเล่นได้ เนินเล็กๆเนาะอ่าโอเค ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัยอย่างที่บอกว่าเขาก็ดูตามอายุแล้วใครยิ่งจองหนึ่งต่อหนึ่งก็ยิ่งสบายใจเนาะเพราะว่าเขาประกบเราเลย ที่นี่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีเสื้อกันหนาวกับรองเท้าเนี่ยมาเลือกไซส์ตรงนี้ได้เลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็คืนเขาไปอ่าไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมค่ะ
Okay.
เฮ้ยหิวข้าวแล้วว่า
หิวข้าว นี่เขามีเครื่องคั่วอยู่ตรงนี้เลยนะอ่ะอันนี้ไม่ธรรมดานะ ไม่ได้แค่มีกาแฟธรรมดานะมีเครื่องคั่วอยู่ตรงนี้ด้วยเลยอ่ะ
บอกว่าหนึ่งร้อยบาทเขาบอกว่าชีสมาจากยุโรป
อ่ะ นี
พูดแบบนี้
่ ก็เมื่อกี้นี้ที่คุณปอมหายไปประมาณครึ่ง อี พี ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงโพสเนี่ยแหละค่ะ อ่ะก็คือสรุปใครหิวนะคะ มาตรงนี้เนาะมีข้าวเหนียวมะม่วงไส้กรอกเฟรนช์ฟรายกาแฟสดเครื่องดื่ม soft drink นะคะ ตรงนี้ใครไม่มีเงินสดมาก็สแกนจ่ายได้เหมือนกัน พี่วุฒิทำอะไรอะคะ
ไม่ได้เซ็ตผมให้เธอ
เลนมันเป็นฝ้ามีไหมคะฝ้า คุณคุณเป็นฝ้าไหมเมื่อกี้เข้าไปข้างในมีฝ้าไหม
เขาหมายถึงอันนู้น
ได้ข่าวมาว่าโบเนี่ยเขามาแล้วรอบนึงค่ะ ก็เลยอยากจะถามว่าทำไมถึงมาซ้ำเออ
เอาจริงๆป่ะคือเราแค่รู้สึกว่าแบบว่าไอ้อะไรแบบนี้ในประเทศไทยอะมันมีแบบนานๆทีมีครั้งแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบเราไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริง อืม feel ได้เนาะ
ใช่ feel มันได้นะแล้วก็คือมันหนาวจริงๆอะ
เออ
งั้นคุณไม่ต้องไปเที่ยวแล้วนะโอเคไหม
Hello
<laughs>
คือมันไม่เหมือนกันเนาะ
อ่า เหมือนเป็นการแบบว่าซักซ้อมก่อน
ทริปทริปหน้าลูกปิดเทอมไม่ต้องไปแล้วนะ
เอาไม่ได้นั้นมันไม่เหมือนกันคืออยากจะบอกว่ามันคุ้มจริงๆถ้าเกิดใครคิดแบบพิจารณาอยู่อะไรเงี้ยเราอยากจะบอกว่ามาเถอะมันคุ้มค่าแล้วก็แบบเด็ก่ๆ
อืม อืม ใช
happy ค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะแบบ recommend เลยนะไอ้ห่วงยางเนี่ยมันคือมันจะลงมาแบบไร้ทิศทางอ่ะ
อืม อ่าอ่าไออันแรกเออ
ทำให้เราใช่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งอ่ะมันไม่ได้แบบตอนแรกดูในรีวิวก็แบบเฮ้ยใช่เหรอแต่พอมาจริงๆแบบเออมันใช่อ่ะ
อืม อ่าทีนี้มีคนบอกว่าทำไมราคามันสูงเนาะก็ต้องบอกว่าการดูแลของเขาเนาะกว่าที่จะหิมะเป็นอย่างนั้นได้อะหรือว่าอุณหภูมิด้านในอะเขาก็ต้องใช้แบบอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เรื่องเทคโนโลยีเขานะคะ รวมถึงว่าตัว production เขาเนี่ยเขาทำกันทั่วเอเชียเลยนะ ไม่ใช่ที่ประเทศไทย แต่ว่าใครอยากจะมาเนี่ยอยากให้รีบมา เพราะว่ามันหมดถึงแค่
กรกฎาคม
กรกฎาคมประมาณกลางเดือนเนาะที่สำคัญคือใครมาวันธรรมดาได้ก็ก็จะดีเราก็จะมีเวลาแล้วก็มี
ใช่ใช่ จริง
space ให้เล่นเยอะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ คนก็เยอะนิดนึงเนาะเออ
ใช่ แต่คือแบบว่าที่สำคัญเลยก็แบบว่าถ้าเกิดใครที่ชอบประติมากรรมในการแกะสลัก
อืม
ก็คือที่นี่มันแบบจำลองแบบมาให้เห็นในลักษณะเหมือนแบบชาบินที่จีนนะคะก็คือแบบว่าแกะสลักด้วยมือค่อนข้างสวยงามแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบว่าเปิดพิสดารแบบเปิดโลกเออไม่ใช่
เปิดพิสดารเปิดโลกเปิดพิสดาร ก็เราก็จะคิดถึงเมนูอาหาร
งั้นฮาบินไม่ต้องไปแล้วนะ
อ่ะไม่ต้องไปมาที่นี่แทนลบสิบห้าองศาก็คือ
อ่า
ฟันออกปากฟันขวาน
อุ้ยฟัน
โบโบพูดแบบนี้ทุกคนรีบอยากจะจัดเท้ามาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบพูดโม้
โอเค อ่ะยังไม่
ไปนี่
เฮ้ยไม่
ไม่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 ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เราจ่ายตังเองนะ ไม่ได้แบบสปอนเซอร์เออจ่ายตังเองกันทุกรอบเลยโดยเฉพาะบัวมาสองรอบแล้วเนาะแล้วก็นี่มี
ใช่ no spon
plan ว่าจะพาลูกมาด้วยเดี๋ยวเราจะหาวันแบบวันธรรมดาเอามาด้วยเนาะจะมีรอบสองรอบสามกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาด้วยใช่ พาลูกมาอีก ใช่
ก็เอาล่ะอย่าพูดพร่ำทำเพลงเราเหลือเวลากันอีกไม่เยอะแล้วเดี๋ยวพาไปสนุกข้างในกันต่อเดี๋ยวกลับมาเจอกันด้านนอกนะคะไป
Come back มาค่ะอีกรอบ ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง มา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 ตามมานะคะ เย้
เอาหมุนไหนหมุนไหนหมุนสามร้อยหกสิบ
เฮ้ยมึนหัว
ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้
ดอลลี่
ทำไมล่ะ เอาไหนทำท่าบินโดดบินโดด โดดแล้วอยู่บน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โดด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 
อ๋ออ๋ออ๋อ ฮาบินฮาบินค่ะเห็นไหมเฮ้ยมันสวยนะ
เอาโดดเอาเฮ้ยเดี๋ยวกล้องเขาพัง เอา
โหดร้ายมาก
เอาคน หนึ่งสองสาม
ว้าวหนึ่งสองสามว้าว
หนึ่งสองสาม เอานางเอกเกาหลีอะค่ะ
많고 많은 사람 중에 너.
เล่นเออไม่มีอะไรทำเนาะก็เล่นกันเอง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอพาพาไปบ้านค่ะเดี๋ยวพาไปบ้านพอดีบ้านเพิ่งสร้างใหม่เชิญค่ะ
เธอเป็นเธอเป็นหมีเปล่า
มีอะไร
ก็นี่บ้านของเธอไง
ดูบ้านค่ะดูบ้าน
บ้านของเธอ
ทุกคนเชิญค่ะถอดรองเท้าค่ะ
เออแม่
ไม่ได้
อันนี้มันจะอุ่นๆหน่อยในเนี้ย
ช่วยช่วยแบบแบบ
ใช่ใช่ในนี้มันจะอุ่น
เก็บลมเก็บลมบ้านนะคะ ก็เพิ่งสร้างเสร็จเลยนะ โอโถงมากกว่าหนึ่งไร่นะคะ คือเราใครอยากนั่งตรงไหนก็นั่งเพราะเราไม่มีเฟอร์เนาะอ่ะใครอยากนั่งไหนก็นั่งนะคะ แล้วก็ เราติดแอร์ค่ะ มันเลยหนาวตลอดเลย แล้วก็ข้างบนนะคะนั่นมันคือแบบ rooftop นะคะอ่ะถ้าเกิดแบบอยากจะปาร์ตี้ก็ขึ้น rooftop ไปข้างบนเลย
ทุบทุบได้ไหมทุบได้เนอะ ทุบให้หยดทุบให้หยด
ก็เนี่ยแหละค่ะบ้านหลังใหม่ใครร้อนก็มาที่บ้านได้นะคะ
ไม่
แต่มีค่า
บ้านหลังนี้มีเจ้าบ้านแล้วเหรอคะ
ค่ะ และมีค่าเข้าค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเล่นโดนัทกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะขอช่างภาพกลับบ้านสาวเกาหลีของเรานะคะเฮ้ยมันเย็นจริงอะ เย็นมากเลยอะ
หนาวเหรอคะ
พร้อมนะ
เบา
เบาๆไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
เดี๋ยว It's okay.
ช่วงนี้ตากล้องของเราก็ไม่ว่าจะกระแทกแรงแค่ไหนกล้องก็ไม่หลุดมือนะคะ
จะบอกทุกคนว่าที่นี่ safe มากนะคะ จะมีที่คอยกันให้เราอยู่ด้านล่างนะคะ ส่องทรายไปด้านบนค่ะว่าข้างล่างเคลียร์แล้วถึงจะลงมาได้
ต่อไปจะพาไปไหนคะ ไปบ้านโบ
ไปบ้านโบอันนี้สิบไร่โนไม่ใช่สิบไร่ห้าเอเคอร์
ไปไปบ้านโบนะคะ ห้าเอกเข้าทางไหนคุณ
ด้านนี้ตามมาค่ะไอ้บ้านฉันเป็นสเมิร์ฟ
กลับบ้านเป็นเสมอ
ถ้าใครตัวสูงห้ามเข้า อ่ะเดี๋ยวดูคนตัวเตี้ยเอ้ยไม่ใช่ตัวเตี้ยตัวสั้นเข้าไปก่อนเลย เอาละตามมาค่ะบ้านเราเอง
โบบ้านก็สวยมากอ่ะ
เมื่อกี้บ้านตาลดูแบบ มินิไปเลยอะ
ก็บอกแล้วว่าห้าเอเคอร์เห็นไหมช้าง
อะไรอะ อาชาชื่ออะไรคะ
ตะวัน
คิดมาจากบ้าน
ไม่คิดเมื่อกี้
ตู่ชื่อนี้ชื่ออะไรคะ
กำไร
กำไร
เออแม่กำไรกับ
คิด
ไม่ต้องให้สอดคล้องกับลูกเราสิอะไรนะพาที
ลูกตะวัน นั่นมันภาษาไทยแล้วอ่ะ
อะไรอะ
นั่นมันหนังสือภาษาไทยหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราเหนื่อยมามากแล้วนะคะ เรานอนกันเถอะ
นอน
เฮ้ เนี่ยเขาทำขาเนี่ย
นี่มันไม่ใช่ข้าวสาร นี่มันข้าวสารเสก
ข้าวสารเสก
ไปไหนคะ
ไป ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถาด
ไปถาด ไปถาด
ไปเล่นถาดโอเคไหม
โอเคโอ้พี่ขายาวจริง
พร้อมนะคะ
ชอบนะพี่
ยาวมาก ขาคนที่สามทะลุถึงคนที่หนึ่งเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากอะมันเร็วแบบเร็วดูจมูกแดงมาแล้วตอนเนี้ยตอนนี้หน้าแข็งแล้วอะ
สนุกมาก
มากชอบมากมากเลยค่ะ
ย้อนวัยย้อนวัย
Hey Momsters
ครบสองชั่วโมงแล้วก็จะรู้สึกมือชาเท้าชาปากชาหน้าชาค่ะ
ชาชัก
ช้าช้าช้า
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเรา สาม คนได้ที่ Hey Momsters สำหรับ อี พี หน้านะคะ เรา สาม คนจะพาไปที่ไหนทำอะไร อย่าลืมติดตามกันนะคะ
Hey Momsters.